วิธีดูรายงานแผ่นดินไหวด้วยแอปพลิเคชัน EarthQuake TMD
Hang out, let's go.
กองเฝ้าระวังแผ่นดินไหวกรมอุตุนิยมวิทยากระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมได้จัดทำแอปพลิเคชัน EarthQuake TMD ขึ้นมาสำหรับคนไทยเอาไว้ให้ดูรายงานแผ่นดินไหวจากทั่วโลก ทั้งรายงานจากกองเฝ้าระวังแผ่นดินไหวและรายงานจากหน่วยงานต่างๆระดับโลก รวมทั้งการคาดการณ์สึนามิจากความลึกและขนาดของแผ่นดินไหวในทะเล และยังมีฟีเจอร์ต่างๆอีกหลากหลายภายในแอปซึ่งภายในคลิปนี้จะมีรายละเอียดของวิธีการติดตั้งแอปพลิเคชันและวิธีการใช้งานในเบื้องต้นมาให้รับชมกันนะคะ โปรดกดติดตาม กดชอบ กดแชร์ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ วิธีติดตั้งแอปพลิเคชัน EarthQuake TMD เปิด Play Store พิมพ์ค้นหาแอปพลิเคชันด้วยคีย์เวิร์ดคำว่า EarthQuake เว้นวรรค TMD ตรวจดูคุณสมบัติของแอปพลิเคชัน เมื่อพร้อมแล้วให้กดติดตั้ง ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วให้กดเปิด การอนุญาตให้แอปส่งการแจ้งเตือน วิธีดูรายงานแผ่นดินไหวใน EarthQuake TMD เปิดแอป EarthQuake TMD กดเข้าที่แผ่นดินไหว ในแถบ TMD กรณีที่ Connect ไม่ได้ให้กด Refresh หากยังไม่สามารถ Connect ได้ให้เลือกแถบอื่น แถบ GEOFON จะเป็นรายงานข้อมูลแผ่นดินไหวทั่วโลกที่สามารถดูรายงานได้เช่นเดียวกัน เลือกรายการที่ต้องการดูรายละเอียด สามารถดูตำแหน่งจากแผนที่ได้โดยกดเข้าที่แผนที่ การอนุญาตให้เข้าถึงตำแหน่ง สำหรับ USGS จะเป็นรายงานจากสำนักงานสำรวจทางธรณีวิทยาแห่งสหรัฐอเมริกา ซึ่งจะมีการแสดงผลของรายงานในลักษณะเดียวกัน และ อี เอ็ม เอส ซี จะเป็นรายงานของศูนย์แผ่นดินไหววิทยา ยูโร เมดิเตอร์เรเนียน ซึ่งก็จะมีการแสดงผลของรายงานในลักษณะเดียวกัน นอกจากการดูรายงานแผ่นดินไหวแล้วก็ยังสามารถดูเกี่ยวกับสึนามิต่างๆได้เช่นประกาศสึนามิ การคาดการณ์สึนามิ จุดหลบภัยสึนามิ และความรู้เกี่ยวกับสึนามิ ภายในแอปพลิเคชัน EarthQuake TMD ก็ยังมีรายละเอียดต่างๆอีกหลายอย่างและยังมีข่าวสารที่เกี่ยวข้องมาแจ้งให้เราทราบด้วย Playlist ตัวช่วยนักเดินทาง ใน Playlist ตัวช่วยนักเดินทาง เราได้ทำการรวบรวมวิธีการใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆที่น่าสนใจเอาไว้ให้ได้รับชมกัน ซึ่งท่านสามารถที่จะติดตามรับชมได้จาก Playlist นี้หรือจากลิงก์ที่ได้ทำการจัดเตรียมไว้ให้ภายในรายละเอียดของคลิปนี้แล้วค่ะ ขอขอบพระคุณสำหรับการรับชม โปรดอย่าลืมกดติดตาม กดชอบ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ